พ่อเล่าทั้งน้ำตา พ่อน้องจีน่าเชื่อมีคนอุ้มลักพาตัวลูกไป เผยไม่พบแม้แต่ร่องรอย หลังค้นหาตลอดทั้งคืน จากกรณีน้องจีน่าเด็กหญิงพรสิริ วงศิลารุ่ง อายุ 1 ปี 11 เดือน หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่คืนวันที่ 5 กันยายน 2564 โดยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านรวมถึงทีมกู้ภัย ต่างระดมกำลังเร่งค้นหาตัวน้อง หลังได้รับแจ้งจากครอบครัวว่า น้องหายตัวไปจากบ้านพักที่บ้านห้วยฝักดาบ หมู่ 16 ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้ผ่านไปกว่า 24 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีรายงานว่าพบตัวน้อง ล่าสุด 7 กันยายน 2564 มีรายงานเกี่ยวกับน้องจีน่าว่า ทางพ่อของน้องสงสัยว่าอาจมีคนอุ้มหรือลักพาตัวลูกไป เพราะไม่พบแม้แต่ร่องรอย หลังค้นหาตลอดทั้งคืน ซึ่งหากน้องจะเดินหายไปเองก็ต้องมีคนเห็น เพราะเป็นหมู่บ้านติดกันหลายหลังคาเรือน สำหรับหมู่บ้านห้วยฝักดาบเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขา มีภูเขาสูงชันล้อมรอบ อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านอื่นกว่า 5 กิโลเมตร มีประชากรประมาณ 500 คน จากราว 100 หลังคาเรือน ซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน โดยขณะนี้ทุกฝ่ายยังคงเร่งตามหาน้องจีน่ากันอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว